สวัสดีครับผมโกจอง วันนี้โกจองก็จะมาทำทึ้งหมี่สั่ว
ทึ้งหมี่สั่วคืออะไรครับโกจอง
ทึ้งแปลว่า แกงจืดต้มจืด ภาษาพังงาภูเก็ตเรียก ทึ้ง
อ๋อ ทึ้งก็คือเป็นวิธีการต้ม โดยใส่น้ำเข้าไปนะครับ ต้มจืดแกงจืด
ใช่
ภาษาพังงาภูเก็ตเขาเรียกว่าทึ้ง แล้วเห็ดโคนล่ะครับ
ก็เนี่ยเห็ดโคนเนี่ยเห็ดโคนนี่เห็ดปวกเห็ดปวกนี่
อ๋อ หรือว่าบางทีเขาเรียกว่าเห็ดปวก
ใช่
ทำไมเขาเรียกว่าเห็ดปวกอะครับ
ก็มันขึ้นบนจอมปลวกไง
อ๋อ บางที่เขาก็เรียกว่าเห็ดปวกนะครับ หรือแต่ละสายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นเห็ดโคนทางใต้นะ ของพังงาภูเก็ต มันจะขึ้นข้างๆกับจอมปลวกหรือว่าไม้ผุนะครับ นี่ดอกก็จะอวบๆอย่างนี้เลย อันนี้เป็นเห็ดสายพันธุ์หากินยากนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นปีละครั้งและจะขึ้นจอมปลวก อันนี้โล 300-400 นะ ถ้าใหม่ๆนี้อาจจะโลถึง800ได้เลย แล้ว ไอเห็ดโคนนี้ก็จ้องได้มายังไงครับ
ก็ไปเอามาจากป่าหญ้าตรงนู้นไง
มันชอบขึ้นในป่ายางป่าปาล์มนะครับ
ใช่ไง
โอเค
ฉันไปเก็บมา
เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าโกจ้องทึ้งหมี่สั่วใส่เห็ดโคนยังไง ตามดูนะครับ
กับความสนุกมากมาย
ใน mahachai Channel เย้ อันดับแรกเราเอาเห็ดโคนไปล้างก่อน เนี่ย เราเอาเห็ดโคนมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำก่อน และจากนั้นเราก็ใช้มีดขูดเศษโคนออกเบาๆ อย่างนี้นะทุกคนอย่างนี้นะ
อ๋อ เห็ดที่ได้มานะครับ มันก็จะมีเศษดิน เศษอะไรอยู่นะครับ สกปรก เราก็ล้างน้ำแล้วก็เอามีดขูดออกเบาๆนะครับ นี่แบบโกจองทำนะ เพราะว่าเห็ดโคนชื่อมันก็บอกอยู่แล้วชอบขึ้นตามโคนตามจอมปลวกนะครับ เขาก็เลยเรียกเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวก แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเห็ดโคนหรือเห็ดปลวก แต่ละชนิดมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ชำนาญนี่อย่าเก็บมากินหรือว่าเก็บมาก็ต้องดูก่อนนะ อันตรายนะครับเห็ด โอเค เดี๋ยวโกจองก็จะล้างเห็ดแล้วก็ขูดไปให้สะอาด ช่วยเพื่อนดูสิครับ นี่เสร็จแล้วมันก็จะขาวสะอาดอย่างนี้นี่เอง โอเคเราก็ทำไปเรื่อยๆ เอาสัก ครึ่งถาดนั้นแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทึ่งมีตัวให้ดู
เมื่อเราขูดเศษดินเศษหินออกไปแล้วเราก็ฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะ นี่เป็นซ่องถอน
เมื่อขูดสิ่งสกปรกออกไปแล้วนะครับ เราก็ฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะ นี่เอาพอคำ โกจองใช้แค่นี้เองนะครับ แล้วทำไมโกจองไม่ทำให้หมดเลยครับ
ไม่ได้ เราทำโบแกงพอ
ทำไมล่ะครับไอ้นุก็ไม่เอามาล้างให้หมดเลยครับ
เคล็ดลับของเห็ดโคนก็คือ ถ้าสมมุติเราทำแล้วเราต้องทำกินเลยถ้าไม่ทำกินแล้วแช่ตู้เย็นเห็ดมันจะหนาว
อ๋อ เคล็ดลับอีกอย่างของเห็ดโคนนะครับ นี่ถ้ามันยังไม่ได้ทำที่เพิ่งเด็ดมามีรอยโคนรอยดินอย่างนี้ เราจะไม่ทำก่อนนะครับ ถ้าไม่กิน เราจะหาเป็นใบตองหรือหาเป็นกระดาษห่อใส่ถุงพลาสติกให้ดีนะครับ ไว้ในตู้เย็น ถ้าเราจะกินเราค่อยมาล้างอย่างนี้นะครับ ถ้าเราล้างอย่างนี้และใส่ตู้เย็นเก็บไว้ เห็ดมันจะเน่านะ เคล็ดลับอย่างนี้ เข้าใจนะครับเด็กๆ
เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมของกันเลย
Okay.
อันดับแรก เห็ดโคนที่เราทำแล้ว มีชั่ว มีซัว
มีส่วนนี้ทำมาจากอะไรครับ
Okay.
ทำมาจากแป้งสาลีแล้วก็น้ำเกลือ
โอเค เป็นของดีภูเก็ตนะครับ มีสัวภูเก็ตนี่ตานกพิราบนะครับโกจองใช้วันนี้
เนื้อหมู รากผักชีกระเทียมน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาล ผงปรุงรส พริกไทย และผักชี
เราจะใส่ต้นหอมก็ได้นะครับ เครื่องปรุงคล้ายๆกับแกงจืดทั่วไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย
ตั้งกระทะให้ร้อนกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไป ผัดให้หอม พอหอมแล้วใส่หมูลงไป
เราจะใช้เป็นหมู3ชั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อกุ้ง หรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ยังไงก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผัดกับกระเทียมหมูก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ว้าว หอมแล้วนะครับ ขั้นตอนก็คล้ายๆกับผัดผักหรือผัดเห็ดทั่วไป ผัดให้เห็ดเริ่มนิ่มก่อนนะครับ
ตามด้วยน้ำมันหอย
แล้วก็เริ่มปรุงรสก่อนนะครับ ใส่น้ำมันหอย
แล้วก็เติมน้ำเปล่า
นี่นะครับ เริ่มจะทึงแล้วนะ เริ่มจะใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้มให้เดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะฉีก เส้นหมี่สั่วลงไป
เมื่อเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะมาปรุงรสกันก่อน
Okay.
ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป
นี่นะครับ เมื่อกี้เราก็ผัดเห็ดจนหอม แล้วเราก็เทน้ำให้ท่วมเห็ดนะ รอให้เดือดแล้วก็ปรุงรส
ตามด้วยน้ำตาล
ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย
ตามด้วยรากผักชี ใส่ลงไป แล้วก็ ผงปรุงรสใส่ลงไป
เคล็ดลับอีกอย่างนะครับ เราจะไม่ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ เพราะว่ามันจะไปตัดกับเส้นหมี่สั่วนะ เราใช้แค่ซีอิ๊วหรือซอส ถั่วเหลืองก็พอนะครับโอเค เมื่อเริ่มเดือดดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่เส้น
ก่อนที่เราจะใส่หมี่สั่ว เราก็จะมาชิมมันก่อน
Okay.
ก่อนที่จะเราใส่หมี่สั่วนะครับ เพราะว่าหมี่สั่วเราจะใส่สุดท้าย เราก็จะมาชิมก่อนนะครับ รสชาติเป็นยังไงครับโกะ
มันก็จะออกหวานนิดๆเค็มน้อยๆ
โอเค เราอย่าปรุงให้เค็มมากนะครับ
มา เรามาใส่หมี่สั่วกันเลย
แล้วเราก็ตัดหมี่สั่ว ใส่เข้าไปนะครับหมี่สั่วนี้มันเป็นสไตล์พังงาภูเก็ตนะครับ มันจะเปื่อยง่ายมาก เราจะใส่สุดท้ายนะ ก็ใส่หมี่สั่วเข้าไป บึ้ม แล้วก็ตักน้ำให้ท่วมๆหน่อยนะครับ
พอเส้นหมี่สั่วเริ่มยุบ เราก็ปิดแก๊ส
ว้าว
ใช้พริกไทย และผักชี ตักเสิร์ฟได้เลย
นี่นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวเส้นมันจะเปื่อย โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อที่ตักเสิร์ฟกันเลย
แล้วนะครับ ทึ้งหมี่สั่วใส่เห็ดโคน
โอเค หอมมากเลยนะครับ นี่ทึ้งหมี่สั่วใส่เห็ดโคนนะครับ ทึ้งก็คือแกงจืดนั่นเอง นี่สั่วพอสักพักมันก็จะเริ่มพองนะครับ นี่ มันเป็นอาหารประจำถิ่นของพังงาภูเก็ตนะครับ ใครมาเที่ยวพังงาภูเก็ต อยากรู้รสชาติไม่เคยทาน เส้นหมี่สั่ว ลองดูได้นะครับ นี่ แต่เดี๋ยวจะตักให้ดูนะ นี่ควันลุยๆกันเลยทีเดียว เส้นมันก็จะเหนียวนุ่มนะครับ ต่างจากเส้นอย่างอื่น รสสัมผัสมันจะก็ นุ่มๆกรอบๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดโคนของเรา พอเราทึ้งแกงจืดอย่างนี้ปั๊บ มันก็จะมีเมือกออกมาสักเล็กน้อยนะครับ ทำให้รสชาติมันนัวอร่อยยิ่งขึ้น นี่เป็นวัฒนธรรมการกินนะครับ ใครไม่เคยลอง ลองมาทานดูได้นะครับ หรือลองทำตามดูได้ โอเค เดี๋ยวโกจองก็ลองชิม ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยเค็มๆนิดหน่อยหวานนิดๆอร่อยมากครับ
มันเป็นเห็ดหายากนะครับ สรรพคุณ เยอะแยะ เห็ดโคน เอามาทึ้งแกงจืดอย่างนี้นะครับ สุดยอดกันเลยทีเดียว โอเค เสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้ทึ้งหมี่สั่วใส่เห็ดโคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นโกจองนี่อีกแล้วนะครับ โกชิก็แสดงเป็นโกจองนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูอาหารใต้ โอเค คลิปนี้ทึ้งหมี่สั่ว ฝากคลิปได้เลย
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าโกจองจะมาทำเมนูอาหารใต้อะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง mahachai Channel คลิปใหม่จะลงทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัส อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ